ประวัติ คาถาบูชาหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สมเด็จเจ้าพระ ราชมุนี สามีราม คุณูปรมาจารย์ เป็นที่รู้จักกันดีในประเทศไทย จากตำนานท้องถิ่น ประวัติหลวงปู่ทวด ที่พิมพ์เผยแพร่กล่าวว่า ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวดเชื่อกันว่า พระเครื่องที่สร้างเนื่องด้วยท่าน จะมีอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถ้าหากใครมีพระเครื่องหลวงปู่ทวด อยู่ในครอบครอง จะโชคดีแคล้วคลาด ด้วยบุญญาบารมี อำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบัน หลวงปู่ทวดถือได้ว่า เป็นพระเกจิอาจารย์ในตำนาน ที่มีผู้ศรัทธาจำนวนมากรูปสำคัญหนึ่งในสองมหาเกจิอาจารย์ของเมืองไทย คู่กับ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หรือหลวงปู่โต ประวัติหลวงปู่ทวด ตามตำนานกล่าวว่าหลวงปู่ทวด เป็นบุตรนาย หูนางจันซึ่งเป็นทาสในเรือนเบี้ยของเศรษฐีปานเกิดในรัชกาลของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2125 ณ บ้านสวนจันทร์ บ้านเลียบ ตำบลดีหลวง ปัจจุบันเป็นตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ตอนแรกเกิดมีชื่อว่าปู ในตอนที่ท่านเกิด ยังมีเหตุอัศจรรย์เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าแผ่นดินสะเทือนเลือนลั่น เสมือนหนึ่งว่า ผู้มีบุญญาธิการมาเกิด เมื่อตัดรกจากสายสะดือแล้ว นายหูบิดาของท่านก็นำรกของท่านไปฝัง ไว้ที่โคนต้นเลียบ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ต้นเลียบในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังเกิดปาฏิหาริย์จากหลวงปู่ทวดอีกนั่นก็คือ เมื่อครั้นยังแบเบาะ ในสมัยนั้น จึงมีสัตว์ป่าชุกชุมพอสมควร และบ้านของท่านก็อยู่ในป่าดงตาล บิดามารดาของท่าน จึงผูกเปลของท่าน ซึ่งเป็นเปลผ้าไว้กับต้นมะเม่าสองต้น และก็ได้เกี่ยวข้าวอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้น แต่เมื่อนางจันผู้เป็นแม่ จะเดินกลับมาให้นม ก็พบกับงู จงอางตัวใหญ่ หรืองูบองหลาที่ชาวภาคใต้เรียกกัน พันรอบที่เป นางจันเห็นแล้วตกใจเป็นอันมาก จึงเรียกนายหูที่อยู่ไม่ไกลนักมาดูและช่วยไล่งูจงอางนั้น แต่งูจงอางนั้นก็ไม่ไปไหน นายหูและนางจันจึงตั้งสัตยาธิฐานว่า ขออย่าให้งูนั้นทำร้ายลูกน้อยเลย ไม่นานนักงูจงอางนั้นก็คลายวงรัดออกและเลื้อยหายไปในป่า นายหูและนางจันจึงเข้าไปดูลูกน้อยเห็นว่ายังหลับอยู่และไม่เป็นอันตรายใดๆและปรากฏว่า มีเมื่อแก้ว ขนาดใหญ่ที่งูจงอางคลายไว้ อยู่บนอกเด็กชาย ปูนั้น เมื่อแก้วนั้นมีแสงวาว แวววาวและต่อมาได้แข็งตัวเป็นลูกแก้ว ปัจจุบันได้ประดิษฐานที่วัดพระโค เมื่อท่านมีอายุได้7 ขวบ พ.ศ. 2132 บิดามารดาของท่านจึงนำท่านไปฝากไว้ เป็นศิษย์เพื่อเล่าเรียนหนังสือ ที่วัด กุฏิหลวงหรือวัดดีหลวงในปัจจุบัน เป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านท่าน ในขณะนั้น มีท่านสมภารจวง ที่มีศักดิ์เป็นลุงของท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ เด็กชายปู เป็นเด็กที่หัวดีเรียนเก่งสามารถเล่าเรียนภาษาขอมและภาษาไทยได้อย่างรวดเร็ว สมภารจวงได้บวชให้ท่านเป็นสามเณรเมื่ออายุได้15 ปี ตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณร ด้วยความที่เป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้ตลอดเวลาของท่าน ต่อมาท่านสมภารจวง ได้นำไปฝากให้เล่าเรียนหนังสือที่สูงขึ้นสมัยนั้นเรียกว่ามูลบทบัมพกิจ ปัจจุบันนี้ก็คือเรียนนักธรรมนั่นเอง โดยนำไปฝากเรียนไว้กับสมเด็จพระชินเสน ซึ่งเป็นพระเถระชั้นสูง ที่ส่งมาจากกรุงศรีอยุธยา ท่านได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และจบหลักสูตรที่วัดศรีคูยัง นั้นหลังจากนั้นท่านได้เดินทางเข้ามาศึกษาที่เมืองนครศรีธรรมราช เพื่อเรียนหนังสือให้สูงขึ้น โดยมาพำนักอยู่ที่วัดเสมาเมือง ซึ่งเป็นสำนักเรียนและมีสมเด็จพระมหาปิยทัสสีเป็นเจ้าอาวาส และได้บรรพชาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์เมื่ออายุครบการอุปสมบท ท่านได้ศึกษาวิชาจากครูบาอาจารย์ต่างๆ จนมีความรู้และเป็นผู้ทรงอภิญญามาก ทั้งยังได้แสดงปาฏิหาริย์หลายครั้ง สุดท้ายเมื่อท่านมีอายุได้ 80 ปี ท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดพระโค วัดบ้านเกิดของท่าน ต่อมาท่านได้สั่งเสียกับลูกศิษย์ว่า เมื่อท่านมรณภาพให้นำพระศพท่านไปไว้ที่วัดช้างให้ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ต่อไปสถานที่ข้างหน้าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ให้คนมาเที่ยว หลังจากที่ท่านมรณภาพ เหล่าศิษย์ลูกศิษย์ของท่านก็ยังคงเลื่อมใสศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของตัวท่าน อยู่สืบเนื่องต่อมาจนเป็นที่โด่งดัง ถึงต่างชาติก็รู้จักถึงอภินิหารของท่าน ด้วยกฤษดาอภินิหารของท่านที่ทำให้น้ำทะเลที่เค็มกลายเป็นน้ำจืด จึงเป็นที่มาของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และพระเครื่องของท่านทุกองค์ไม่ว่าใครจะสร้าง หรือจริงหรือปลอมปลุกเสกหรือไม่ ล้วนเยี่ยมยอดทุกองค์ ใครคล้องคอติดตัวจะปลอดภัยอย่างน่าอัศจรรย์ หลวงพ่อปรีชาแห่งวัดเขาอิติสุคโต ท่านกล่าวคติสอนใจเรื่องนี้ไว้ว่า ก็เพราะท่านจิตบริสุทธิ์ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความโลภ ไม่มีความหลง จิตของท่านบริสุทธิ์ ไม่มีรสกิเลสเจือ เปรียบได้กับน้ำใสเย็นที่เป็นที่พึ่ง เป็นที่พักใจของสัตว์โลก เมื่อจิตท่านบริสุทธิ์แล้ว ท่านจะหยิบแตะสิ่งใดด้วยใจอันบริสุทธิ์ ก็ย่อมทำให้สิ่งนั้นพลอยบริสุทธิ์ไปด้วย แม้กระทั่งน้ำทะเลที่เค็ม แต่เมื่อท่านเอาความบริสุทธิ์ใสสะอาดลงไปสัมผัสแล้ว ก็พลอยทำให้น้ำทะเลจืดใสตามไปด้วย อำนาจแห่งความบริสุทธิ์ที่มาจากใจนั้น เป็นอำนาจอันมหาศาลไม่มีประมาณ ย่อมยังประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวมให้เกิดขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ฉะนั้นการเพียรการรักษาใจให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์ จึงเป็นงานสำคัญเป็นหน้าที่ของนักบวช นักประพฤติพรหมจรรย์ต้องเข้าถึงตรงนี้ให้ได้ ต่อไปเป็นพระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด การบูชาหลวงปู่ทวดให้บูชาด้วยธูปแขก9ดอก มะลิขาว9ดอก ท่องคาถาหลวงปู่ทวดเป็นประจำจะแคล้วคลาดอันตราย การสักการะบูชา ให้ตั้งสวดด้วยนะโม3จบ แล้วตามด้วยพระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา มีความหมายว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตในตัวของข้าพเจ้า แล้วระลึกถึงท่าน หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ จะคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ แล้วอาราธนาพระเครื่องหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เหยียบน้ำทะเลจืด ติดตัวท่าน จะคอยปกป้องภัย อันตราย คาถาอาคม พระคาถาต่างๆ ทั้งยังจะเกิดความเป็นสิริมงคล เดินทางขึ้นลดลงเหนือ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายด้วยเถิด สาธุ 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 รวยรวยรวย